คุณเป็นคนเจ้าสเสน่ห์เป็นคนที่เจรจาดีเป็นเลิศคุณเป็นคนที่ตกปากค้าขายดีคุณเอ้ยขายอะไรก็ขายได้นะคะคนตกเลขสี่คุณไปสังเกตตัวเองนะคนอื่นนี่ยากลำบากกว่าจะขายได้อะ้าคุณมาจากไหนนี่มามืดมาเลยอะคะ่ะคุณจะเป็นแบบนั้นคนเขาแย่งกันแบบจะเป็นจะตายคุณโผลมาทีเดียวคุณได้ชิ้นปลามันไปกิน คนหมายเลขสี่เขาตกปากตกวาจาค่ะเจรจาโอ้คุณอย่านะหมายเลขสี่นี่นะถ้าให้ปิดออเดอร์นะคุณถ้าทํางานขายเราให้ปิดออเดอร์คนหมายเลขสี่ฟาดเรียบนะคะคนหมายเลขสี่ฟาดเรียบแต่เขาจะรู้ไหมว่าเขาตกปากเพราะอย่างที่บอกค่ะบางคนครูบอกแล้วนะว่าสี่ปัจจัยที่ทําให้เขาอะค่ะ ไม่ได้อย่างที่อย่างที่ครูพูดเพราะอะไรหนึ่งปัจจัยที่ครูบอกไปนะไปย้อนต้นไฟ์นะคะครูบอกไปแล้วนะสี่ปัจจัยนะคะคุณอาจจะอยู่ในวงตระกูลหรือในกลุ่มก้อนคนที่คิดลบหรือว่าเห็นแต่คนล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกนี้เป็นปัจจัยเหมือนกันนะคะแต่ในเมื่อวันนี้คุณรู้แล้วว่าคนหมายเลขสี่ตกเจรจาตกปากคุณงานที่คุณควรทําคืองานออนไลน์งานที่คุณอ่ะพรีเซนต์ได้งานที่คุณต้องออกมาไลฟ์งานที่คุณต้องออกมาพูดอะไรก็ช่างอะค่ะ คุณจะเป็นโค้ดก็ได้เป็นครูก็ได้ใช้วาจาคุณไปดูนะโค้ดและครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่หมายเลขสี่ค่ะไอ้ทำไมรู้ไม่บอกนะฮะเออเพราะฉะนั้นหมายเลขสี่วาจาค่ะตกการเจรจานะคะต่อให้คุณพูดทวนๆเหรออย่างนี้ก็ได้เหรอเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณคนมันตกวาจานะอะไรวะ เราพูดหวานสิบประโยคมันพูดห้วนประโยคเดียวมันได้ไปกินเดี๋ยวกะคือคนหมายเลขสี่เขาตกแบบนี้ค่ะนะคะโวกยพูดลฟินเนาะหมายเลขสี่เนาะก็ไม่รู้สินะก็มันเกิดมาเป็นแบบนี้จริงๆแล้วหมายเลขสี่เขาเรียกว่าปากดูดซับนะคะทันคนไม่โดนหลอกง่ายอ๋อไอิชา้าไอิชาหมายเลขสี่เนะะีวกเออ นะคนหมายเลขสี่นี่คือเลขประจําตัวคุณค่ะคุณจงใช้เลขประจําตัวคุณไปตลอดชีวิตเพราะมันจะอยู่กับคุณจนวันตายนะคะใช้ให้เกิดประโยชน์นะหมายเลขสี่บอกเลยคุณเป็นคนที่เกิดมาถ้าใช้ปากเป็นรลอดทุกเรื่องเพราะหาข้อติยากมากคนหมายเลขสี่นะจ๊ะ